สวัสดีครับเพื่อนๆสวัสดีเพื่อนๆ เอฟ ซี ช่องอาร์มบัสซิ่งทุกคนนะครับ เดี๋ยว วันนี้ มาดู คันสแกเนียทรงยอดฮิตนะครับทรงยอดฮิต ทรงยอดฮิตที่ตอนนี้กำลังฮิตมากทรงเนี่ยกำลังแบบ ใครๆก็กำลังวางแผนว่าจะจะแปลงทรงบ้าง จะต่อใหม่บ้างนะครับ ทรงนี้กำลังเป็นทรงที่ กำลังได้รับความนิยมนะครับ นะ แนะนำกันก่อนนะครับ คันนี้เป็นสแกเนียนะ K Series รถห้างเลยนะครับ สี่หนึ่งศูนย์ ตัวนี้เป็นตัว No Card นะ เป็นตัว No Card รถห้างเลยครับ คันที่เราเห็นเนี่ย ถ้าไม่บอกก็ไม่มีใครรู้เลยใช่ไหมครับว่า เป็นรถแปลงทรงนะครับ เดิมเดิมเดิมเนี่ย คันนี้เป็นรถอ่า เป็นรถของ บริษัท บัสคาเรนนะครับอ่าหรือว่ารถของอ่า เก้าเก้านะสแกเนียเก้าเก้าเก่าที่เรารู้จักกันนะครับ เป็นทรงแบบนี้เนี่ยเดี๋ยวเอาขึ้นไว้ให้นะครับ ก็เจ้าของเก่าได้อ่านำมาเปลี่ยนแปลงทรงนะครับ นะครับ ก็ซื้อรถมานะแต่พูดง่ายคือเราซื้อรถมือสองมา แล้วเราก็มาปรับปรุงตัวถังให้ดูดีนะครับ ให้ดูดีขึ้น แปลงเป็นทรงเขาเรียกว่า เอส ทู นะครับ โหย แปลงซะแบบ นึกว่ารถต่อใหม่นะครับ เดี๋ยวเรามาแจ้งราคากัน คลิปนี้พี่บอยอนุญาตให้แจ้งราคาได้นะครับ แบบเปิดใจกันไปเลย แบบเปิดใจกันไปเลยนะครับ เรามาดูทางโซนด้านหน้านะครับ รถคันนี้ความสูง สี่เมตรสิบห้า นะครับ สี่เมตรสิบห้า นะครับ ความสูงนี่คือ คือเราการที่เราซื้อรถมือสองเราสามารถเลือกความสูงได้นะครับ ซื้ออ่ารถ สี่เมตรยี่สิบ เราก็จะได้ สี่เมตรยี่สิบ ซื้อรถมือสอง สี่เมตรสามสิบ เราก็จะได้ สี่เมตรสามสิบ นะครับ แต่ถ้าเกิดว่า เราไปซื้อรถอ่า แต่คัสซีแล้วเรามาต่อใหม่เลยเนี่ยก็อาจจะได้แค่สี่เมตรถ้วน ตอนนี้กฎหมายอนุญาตให้แค่สี่เมตรนะครับ นะครับ ตัวนี้เป็นสี่เมตรสิบห้าอ่ะเรามาดูด้านหน้านะครับ ไฟสปอยเลอร์อ่ามีสปอยเลอร์ด้านบนนะครับ แล้วก็บาซูก้านะครับ ตามฉบับของรถอ่าสามสิบนะ แต่งตรงนี้จะสวย มันเหมือนแบบมันพอมันเวลาเปิดกลางคืนแล้วมันจะบีบให้กระจกมันดูรถมันดูทรงทรงขึ้นเป็นทรงขึ้นนะครับ เจริญทรัพย์เนี่ยเจริญทรัพย์นะครับ รถบ้านนี้นี่ โอ้แน่นอน รถบ้านนี้นี่ได้ข่าวว่าจะมีข่าวดีเร็วๆนี้นะครับ เป็นข่าว อ่า ชื่นมื่นมีความสุขนะครับ เป็นงานแต่งนั่นเองนะครับ ผมของของรถบ้านนี้นะครับ เพื่อนๆลองไปสืบกันดูนะครับผม มาเรามาดูโซนด้านหน้ากัน ก็เหมือนเดิม อ่าหน้าของสแกเนียตอนนี้ก็เป็นหน้าที่ยอดฮิตเหมือนกันนะครับ ดูดูมาหลายหน้านะ บางหน้าบางคันก็เปลี่ยนเป็นไฟวอลโว่บ้างเปลี่ยนเป็นหน้า อ่าหลายๆแบบบ้าง แต่ผมมีความรู้สึกว่าส่วนตัวผมก็ยังชอบหน้าสไตล์ไฟ ยู ดี ใช้ไฟ ยู ดี แท้นะครับ แล้วก็เป็นกระจังหน้าคล้ายๆกับ อ่ากระจังหน้าของสแกนเนียหัวลากนะครับสแกนเนียหัวลากตัวตัวตัวรุ่นใหม่เนี่ยนะครับ สวยมากเลยเพื่อนๆตัวเนี้ยมันดูเข้ากันดีอะนะฮะถัดมาด้านหน้าก็จะเป็น roll bar ใส่ไฟเนาะแต่งเพื่อความสวยงาม แล้วก็ไฟแป๊บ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 นะครับนะฮะมันก็ดู ดูระวิบระวับดีใส่ไฟอ่ากระพริบเนี่ยนะครับ มันทำให้รถเรามีจุดเด่นนะครับสแกนเนียสี่หนึ่งศูนย์นั่นนะครับผมนะแล้วก็มีแก๊ปหน้านะครับผมมีแก๊ปหน้ามาเรามาดูคันนี้ก็เป็นสีน้ำเงินนะสีน้ำเงินเพ้นลายของสุดยอดนักแข่งนะครับ คือแบรนด์ของเจริญทรัพย์เนี่ย เพื่อนๆลองไปสืบกันดูนะครับ ของเจริญทรัพย์เนี่ยยานยนต์เนี่ย คือรถเขาจะจะเป็นลักษณะของแบรนด์อ่ามีสามหนุ่มหล่อสี่หนุ่มหล่อบ้างมีมีสาวบ้างนะจะเพ้นลายเป็นลายนี้หมดนะ จะเพ้นลายรูปรถนะครับ จะเป็นแบรนด์ของเขาจะเป็นลักษณะแบบนี้หมดเลยนะฮะแล้วก็นะครับมีชื่ออ่าหจกเจริญทรัพย์ยานยนต์นะบริการรถให้เช่านะครับ สุดยอด รถที่นี่การันตีใหม่ทุกคันเลย เขาต่อใหม่หมดเลยนะครับ สวยมากเลยไปะเดี๋ยวเราไปดูทางอีกฝั่งหนึ่ง ตอนนี้เวลาเก้าโมงกว่าเก้าโมงกว่าอ่ะก่อนจะไปเรามาดูนี่นี่ชูบนี่อันนี้เพจรถห้างนะ ชอบนะเวลารถไอรถทำใหม่เนี่ยมันตรงนี้ก็สามารถวางของส่วนตัวของคนขับ ไม่ว่าจะเป็นรองเท้าของส่วนตัวหลาย ๆ อย่างนะ มันก็จะมีห้องโล่งนะครับนะครับ วางไว้ตรงนี้ได้ อ่า ตัวนี้ก็เป็นตัว no clutch นะ ไม่มีคลัตช์นะคันเร่งเบรกนะครับ ไฟหวอนะ วิทยุนะพูดง่ายๆวิทยุแล้วก็ระบบต่างๆนะครับ แต่นี้ผมก็ไม่ชำนาญเหมือนกัน เพราะว่ายังไม่เคยมี <laughs> ยังไม่เคยขับยังไม่เคยมีนะครับ ตรงนี้ก็เป็นห้องคนขับ แต่ว่าชอบพวงมาลัยนะครับ พวงมาลัยสวยงาม แล้วก็มีตรงหุ้มเคปล่า สวยมากสวยมากนะครับไปะเดี๋ยวเรามาดูอีกฝั่งหนึ่ง ประตูคนขับนี่มีที่เก็บเอ่อที่ตัดขนจมูกที่กรรไกรได้ <laughs> โอเค สวยสวยสวยบางครั้งก็ฝันว่าจะมีของเราบ้างสักคันนะครับอ่ะเรามาดูอีกฝั่งหนึ่ง นะครับเรามาดูด้านนี้ เนี่ยครับแปลงทรง กับ โอบอย จัดหนักนะจัดหนักให้อยู่แล้วนะครับ คันนี้ก็คือมาแปลงทรงด้านท้ายแล้วก็ด้านข้างซ้ายขวาแล้วก็มี ด้านหน้าเกือบจะทั้งคันเลยอะครับ นะครับ เรามาดูทางท้ายบ้างว่าท้ายเนี่ยตัดได้ลงตัวไหมนะครับ โอ้โห เรียกได้ว่างานเนียนกริบเลยนะครับ ดูจากท้ายขึ้นไปตั้งแต่บนนะครับ ตอนนี้ผมรู้สึกว่าหัวนกอินทรีรุ่นนี้สวยมากเลย นะครับสวยนะครับกับตาสแกนเนียตีทับลงไปนี่ลงตัวเลยครับ สวยสวยจริงๆ ตีสปอยเลอร์ล่างเนี่ยนะ อ้อมรอบคันเลย โหแอร์ใหญ่มาก ดูพัดลมแอร์แบบ ใหญ่มากพัดลมสี่ตัว แอร์เย็นแน่นอนครับเพราะว่าผมเห็นรถใช้คอยล์ร้อนแอร์แบบนี้ทีไรแบบ ฉ่ำทุกที อ่ะ เรียกได้ว่า ไม่มีที่ติ เรามาดูห้องเครื่องเรามาดูเก๊ะเก๊ะเนี่ยสนิทมากเลย งานพี่บอยแกก็เก็บให้หมดเลยนะครับ สตรงสแตนเลส เนี่ยฝาผนังพวกเลสพวก ด้านข้าง ทยาง ดูเก๊ะดูเก๊ะ นี่แน่นมาก ผมชอบผมชอบใจตรงเก๊ะตรงนี้แหละนี่ นี่มันแน่นแล้วแบบเวลาเข้าเนี่ยมันสนิทดีอะครับเพื่อนๆ เพราะว่านานๆรถเดี๋ยวนี้พอมันเก่าไปเก่าไปนะครับพวกระบบเก๊ะกรมันก็จะ มันก็จะโยกเนาะเราก็ต้องมาซ่อมตรงเก๊ะเนี่ยต้องต้องต้องฝีมือหน่อยนะครับ โอเคมามาดูด้านห้องเก็บของ ห้องเก็บของก็เป็นเก๊ะใหญ่นะ เป็นเก๊ะใหญ่มาก ทะลุห้องหลังเข้ามาแล้วก็เป็นด้านหลังนี่จะเป็นที่เก็บของเป็นตู้ไฟ นะครับตู้นี้ก็จะเป็น น่าจะเป็นแอร์ผมเดาว่าเป็นแอร์ นะครับไป นี่แน่นมากดังกริบเลยดังกริบเลย ดังกริบเลย สวยสวยสวย เดี๋ยวเราไปเริ่มจากด้านหน้า เดี๋ยวแจ้งราคากันก่อนรถคันนี้นะ พี่บอยอนุญาตแล้วแหละว่าค่าแปลงทรงสำหรับ เพื่อนๆคนไหนที่จะ อ่า อยากมาแปลงทรงนะ ได้ท้าย ด้านข้างซ้ายขวาด้านหน้านะครับได้งานภายในนะครับได้งานภายในนะ ราคาแปลงทรงอย่างที่เห็นตามรูปนี้เลยนะครับหนึ่งล้านสองแสนบาทนะครับ หนึ่งล้านสองแสนบาทไม่รวมอะไรพูดอย่างนี้ดีกว่า หนึ่งไม่รวมกระจก สองไม่รวมแอร์ สามไม่รวมเบาะ นะ ไม่รวมเบาะแล้วนะ ไม่รวมเบาะแล้วก็ไม่รวมเครื่องเสียงนะครับ ไม่รวมเครื่องเสียงแต่ว่างาน sound นะงาน sound งานอะคริลิกภายในนะได้หมดเลยนะครับรวมทั้งปูพงปูพื้น นะครับ ถือว่าคุ้มไหม เอ่อผมต้องบอกว่า ภาพรวมๆแล้วให้ ให้เจ้าของรถตัดสินใจเลยดีกว่าคุ้มไม่คุ้มแต่ในส่วนตัวผมว่าคุ้มนะครับ บวกลบกับเวลาเนี่ยอู่บอยเนี่ยถือว่าเป็นอู่ที่ผมมองว่า งานเขา งานเขาเป็นคำพูดดีแล้วก็รวดเร็วนะครับไม่ว่าจะเป็น อ่าการ เร่งของแบบเจ้าของรถแบบว่าเออ อ่าแปลงทรงเนี่ยสองเดือนได้ไหมสามเดือนได้ไหมประมาณนี้ นะครับแล้วดูเพื่อนๆดูงานอันนี้ตัดสินใจตัดตัดสินเอาเองเลยแล้วกันเพราะว่า แล้วแต่คนชอบนะงานอ่ะเรามาดูตรงนี้จะเป็นคอนโซลนะครับคอนโซล นะคอนโซล ก็คือเจริญทรัพย์แจ้งว่าอ่าเครื่องเสียงเนี่ยเดี๋ยวเขาไปทำที่บ้านนะครับก็เลยพี่บอยก็เลยไม่ได้ทำเครื่องเสียง แต่ก็เป็นเก็บงาน sound ให้หมด นะครับเก็บงาน sound ให้ตรงนี้ก็ เป็นแผงเปิดไฟหลังคงหลังคาตรงนี้เป็นแอร์อันนี้ก็สวิตช์หม้อแปลงสิบสอง ยี่สิบสี่นะสวิตช์เครื่องเสียง นะครับ นะครับข้างบนนี้ก็เป็นอ่า ตีซาวขึ้นไปข้างบนหมดเลยเนาะ เดี๋ยวเราจะรีวิวให้ดูเลยว่าซาวได้อะไรบ้างในราคาหนึ่งล้านสองแสนนะครับนี่บันได บันไดก็คือเก็บเก็บความโค้งเนาะเพื่อนๆดู นะไม่ใช่มาเป็นลงเป็นเหลี่ยมเหมือนสมัยก่อนนะครับก็จะเก็บโค้งเก็บงาน ขอบให้นะครับงานซาวนี้ได้หมดเลยนะ ขึ้นมาด้านข้าง ครอบเท้าครอบเสาไปยันหิ้งข้างบนนะครับ ไป เดี๋ยวเรา ขึ้นไปดูชั้นบนกันนะครับมา โหแอร์โอ้โหเย็นมาก เย็นจริง อ่ะ คันนี้สูงสี่เมตรสิบห้านะก็ เหมือนเดิมสูงมากก็ผมสูงหนึ่งร้อยหกสิบห้าหน่อยๆเนี่ยก็ถือว่าโล่งนะรถถือว่าโล่งดีนะครับ ถัดด้านหน้าก็จะเป็นทีวีเนาะจอยักษ์ใหญ่เลยนะจะได้ซาวตัวนี้นะครับนี่แบบนี้เลย คันนี้นี่ล้านสองไม่รวมเครื่องเสียงนะครับเนี่ย งานซาวจัดเต็มหมดเลยนะครับมีกล้อง มีไฟธงไฟเทคจัดเต็มอันนี้ก็แอร์ตัวนี้สมควรเจาะนะดีมากเพราะอะไรเพราะว่าถ้าเกิดเรา เรารับงานไกด์เนี่ยรับงานไกด์มีพิธีกรมายืนพูดอยู่บริเวณเนี้ย มันก็จะ เย็นนะสามารถยืนพูดบริเวณเนี้ยแล้วลมก็จะโดนหัวหน้าดีมากนะครับดีมากตรงนี้ นะ งานหิ้งงานหิ้งสมัยนี้ก็จะเป็นงานหิ้งอ่าเพื่อความสวยงามนะซะมากกว่า สมัยนี้ก็ไม่มีใครที่จะเก็บของบนบนนี่แหละไม่ค่อยมีเท่าไหร่ อันนี้ก็เครื่องทรงเครื่องเสียงนะ ลำโพงก็จะไว้บนหิ้งนะครับ ทั่วไป นะครับ เบาะมาดูเบาะ โหเบาะนี่ เจริญทรัพย์นี่เขาจัดใหม่เลยนะครับนี่ใส่ คือรู้เลยว่าเจริญทรัพย์ต้องการขายยี่ห้อนี่ผมรู้เลย โชว์ยี่ห้อขนาดนี้คือจะจะบ่งบอกลูกค้าว่า รถที่นี่ใช้แบรนด์นี้นี่ครับมันบ่งบอกใช่ครับนี่ผมผมเดาเองนะผมเดาเอง นะแล้วก็มีที่ชาร์จแบตโทรศัพท์โหเดี๋ยวเนื่อนที่ชาร์จแบตโทรศัพท์นี่มีเป็นอ่าเป็นที่เสียบแบบเขาเรียกอะไรอ่ะ ไทซีเหรอที่เสียบ iPhone รุ่นใหม่อะครับนี่ตัวรุ่นใหม่ละ นี่แล้วก็ belt สามจุด belt สามจุดเบาะเบาะมือหนึ่งป้ายแดงนะครับ สวย ปะ เดี๋ยวเราดูงานไปเรื่อยๆเลยโอ้โห คืออูบอยนี่คือจะเน้นเน้นไปทางเหลืองอารามนะอารามเลย สีแบบสดใส ตีซาวตรงนี้ให้ด้วยนะ ตีซาวตรงนี้ให้ด้วย ไฟสวยงาม งานรวดเร็วทันใจนะ คันนี้รู้สึกว่าจะ สามเดือนได้ไหมผมว่าไม่น่าประมาณสามเดือนได้ไม่ไม่ได้ถึงดีอะครับ นะครับ ตีซาวด้านหลังให้ด้วยนะ สวยเยอะสวยเลยอะเออเป็นแบบพ่น ลายแบบ art art ดี ด้านหลังนะครับ ตรงนี้ก็หุ้มให้หมดนะ ตรงข้าง ครอบเสาเท้าแขนอะไรอะผ้าม่านนะครับ โซนด้านหลังก็จะเป็นคอยเอ็นอ่าแอร์เนาะก็จะเสียงดังนิดนึงแต่ก็ไม่น่าเกลียดนะครับ ไม่น่าเกลียด เดี๋ยวเปิดเสียงเพลงเข้ามาก็ ก็เงียบนะครับ นะครับก็เงียบ สวยงามระยะเบาะที่ทิ้งห่างก็พอดีนะครับ แล้วก็มีเว้น ตรงประตูฉุกเฉินนะครับ รถรุ่นใหม่เนี่ยจะสังเกตได้ว่าจะไม่มีอ่าประตูฉุกเฉินตรงด้านหลังคาเนาะไม่เหมือนสมัยก่อนจะมีตรงด้านหลังแล้วก็ด้านหน้าเนาะถ้าเป็นรถสมัยก่อนใช่ไหมครับ อ่าสมัยนี้ก็คือเขาจะเป็นหลังอะคริลิกเนี่ยเต็มหมดเลย เต็มหมดเลยไม่มีนะ ก็คือถ้าจะหนีไฟก็คือมาหนีทางด้าน ด้านหลังอย่างเดียวนะครับ สวยแล้วก็ไฟทางเดินนะครับ สวยมากใช้เป็นสีม่วงนะ รู้สึกว่าจะชอบชอบชอบสีม่วงบ้านนี้นะครับ นะหนึ่งล้านสองแสนนะครับไม่รวมมาสแตนเลส นะครับไม่รวมเบาะ ไม่รวมแอร์ไม่รวมเครื่องเสียงนะครับ ไม่รวมกระจกกระจกไม่รวมนะแล้วแต่เจ้าของจะใช้ของเก่าของใหม่ไม่รวมกระจก คือคุณจะได้การแปลงทรงข้างได้เนี่ยครับพวกนี้งานหุ้มท่อ งานซาวข้างบนนะครับ ประมาณนี้เลย รายละเอียดปลีกย่อยถ้าเกิดผมพูดผิดยังไงนะโทรมาหาพี่บอยแต่ราคาก็จะราวๆนี้แหละนะฮะราวๆนี้ได้หมดนะ พวกนี้นะ พวกนี้ได้หมดได้หมดได้ป้ายฟงป้ายไฟเบ็ดเสร็จเรียบร้อย นะครับ เราเดินมาดูชั้นล่างว่าสี่เมตรสิบห้าเนี่ยจะเตี้ยไหม นะครับ ผมว่าไม่น่าเตี้ยนะ เนี่ยครับได้หมดเลย ได้ป้ายเครื่องดื่มได้ป้ายแบรนด์ยี่ห้อต่างๆบันไดโค้ง เก็บงานโค้งเดียวไปนี่ แต่ผมมาเสียดายอย่างเดียว ผมเสียดายเจริญทรัพย์ทำไมไม่ย้ายบันไดตรงมุมเนี้ย ไปไว้มุมนี้นะครับ อันนี้ความความเห็นส่วนตัวนะครับแต่ว่า ก็แล้วแต่แล้วแต่การใช้งานของลูกค้านะครับพูดถึง นะครับมาทางด้านนี้ก็ไม่ทิ้งเหมือนเดิมเป็นห้อง อ่า วี ไอ พี ห้องสูตรให้ไกด์สตาฟได้นั่งพักผ่อน มีห้องมีโต๊ะกินคงกินข้าวนะครับนะทางโซนด้านหลังนี่ก็มีตามฉบับของรถสามสิบปัจจุบันก็มีนะครับ ถัดมาตรงนี้เป็นประตูหนีไฟประตูหนีไฟก็จะอยู่ชนกับห้องน้ำแต่ตรงนี้เปิดไม่ได้นะครับเป็นป้ายไฟโชว์ เป็นห้องน้ำนะถ้าเราจะเข้าห้องน้ำแล้วก็มาเปิดเข้าทางด้านนี้ นี่ห้องน้ำก็คือจะบีบแคบขึ้นเพื่อให้พื้นที่ข้างหน้าได้เยอะนะครับมีกระจก นะ แต่สูบบุหรี่ไม่ได้นะครับเพื่อนๆนี่ครับ ระบบการเข้าห้องน้ำก็คือเป็นแบบกดนะกดชักโครกเอานะครับ นะ หมดยุคตักลาดแล้วผมว่าคือตักลาดอ่ะ มันตักไม่ไหวหรอก คนสองคนเข้าก็หมดแล้วนะ โอ้แน่นอนมากเก๊ คือต้องอย่างนี้สิผมว่า โอ้แน่นอนอ่ะ เออผมรู้สึกชอบ ชอบเก๊ไอชอบประตูอ่ะดูดิ เออเราแน่นด้วยนะ คือรู้สึกมีปัญหากับ ประตูห้องน้ำนี่คือคือการตั้งการตั้งศูนย์พวก ห้องน้ำระบบประตูเนี่ยโอ้ถ้าช่างไม่เจ๋งจริงนี่ บางครั้งก็แบบต้องต้องได้ดันบ้าง กรไม่เข้าบ้างอะไรบ้างเนี่ยโอ้ปวดหัวเลย มาครับชั้นล่าง เราสูงเหมือนเดิมหนึ่งร้อยหกสิบห้าหน่อยนะครับโล่งมาก ชั้นล่างกับชั้นบนเนี่ยเท่ากันเลยให้พูดตัวเนี้ย สูงเท่ากันเป๊ะเลยครับ เพราะว่าผมว่าอูบอยน่าจะเจาะเจาะพื้นทางเดินชั้นล่างเนี่ยได้ต่ำมากเลยนะครับ ต่ำมากเตี้ยมากเลย นะครับ อันนี้ก็เป็นโต๊ะนะโต๊ะกินข้าวแล้วก็ มีอ่าหลุมนะเผื่อวางแก้วกาแฟนะครับสีมุมนะก็สะดวกดีเหมือนกันนะครับ อันนี้เป็นเบาะ ส่วนตรงนี้ก็เป็นแอร์นะเอาผ้าคลุมไว้ก็ดูน่ารักดีนะครับแบบ เออดูเข้ากับงานตรงนี้ดีนะครับ ภายในงานก็รู้สึกแน่นดีนะหลังคาแต่ว่า ต้องลองถามเพื่อนๆที่เคยมาใช้บริการ ของฝ้าเพดานนะครับแต่ว่าผมดูแล้วมันดูแน่นหนาดี มันดูแน่นหนาอูบอยดูทำดูดูแน่นหนาดีอะครับตรงเนี้ยนะครับ นี่ผ้าตัวนี้ก็สวย ไฟเยอะมาก ถ้าพื้นที่เหลือนี่คงจะใส่ไฟเต็มเพดานอ่ะ อันนี้ยังไม่รวมไฟที่อยู่ตามลำโพงอีกนะครับ ยังไม่รวมไฟตามลำโพงนะครับ อันนี้ก็เป็นป้ายแบรนด์นะครับรถหจกเจริญทรัพย์ยานยนต์นะครับ ใครที่ดูคลิปนี้อยู่เนาะอยากเหมารถคันนี้รถบ้านนี้ก็ ลองโทรติดต่อได้นะครับ โทรติดต่อได้รถบ้านนี้ใหม่ นี่ครับนี่ก็เป็นโซฟา โหให้ดูแบบ ดูเสียมากเลยนั่งมุมนี้เนาะแล้วก็แขนเท้าตรงนี้นะครับเพื่อน เนาะ เสียมากเลยนะเบาะ นั่งได้ประมาณสี่คนเนาะ สามสี่คนสักสบายๆก็สามคนปะคน นั่งซ้ายขวาแล้วคนกลางแต่แต่สี่คนก็ได้ประมาณนี้ นะครับ สวยงามตรงนี้ก็น่าจะเป็นตู้ซับ เอาเท้าวางได้ แล้วตัวนี้ก็จะเป็นที่ชาร์จแบตโทรศัพท์นี่ โอ้โหผมผมว่า ผมต้องมาเปลี่ยนแล้วแหละรถอาร์มบางเลยต้องมาเปลี่ยนให้มันเป็นไทซีแบบรุ่นใหม่เหมือนเขานะครับ สวยมากเลย เรามองมาด้านหลังก็เนี่ยครับบันไดเข้ารูปหมด ได้ตามนี้เลยนะครับ อันนี้ช่องอะไร น่าจะเป็นช่องชากาแฟ อ่าสวยสวยสวย ไป เดี๋ยวเราเดินไปเอารองเท้าข้างบน พูดถึงเนาะ ซื้อรถห้างในราคาสัก ไม่เกินหนึ่งล้านรถห้างนะครับซื้อรถห้างในราคาไม่เกินหนึ่งล้านแล้วมาแปลงทรงล้านสอง เออผมว่าก็ ก็ตกสองล้านหน่อยๆเออ น่าลุ้นนะครับเพื่อน ใช่ไหม คือเราก็จะสามารถได้ได้รถห้างที่ ที่เป็น ทรงใหม่โดยที่ แต่อย่างนี้ผมเห็นพี่บอยว่า อย่างคันนี้ เจ้าของมาแปลงทรงกับพี่บอยเนี่ย พี่บอยบอกว่าประหยัด เงิน จากการที่เราไปต่อรถใหม่เลยอ่ะจะห่างกันอยู่ประมาณ ห้าแสน ห้าแสนเลยนะครับห้าแสนเลยนะ ไม่ใช่น้อยๆเลยนะครับ เพื่อนๆลองเปรียบเทียบดูนะ ระหว่างรถต่อใหม่กับรถแปลงด้านข้างซ้ายขวานะครับ อันนี้ก็แล้วแต่ความชอบ ความ ตั้งใจของเจ้าของรถนะว่าอยากได้รถ ต่อใหม่หรือรถแปลงนะ คำว่ารถต่อใหม่นี่ก็คือเขาจะขึ้นเหล็ก เหล็กใหม่หมดทุกอย่างเลยนะครับ แต่รถแปลงก็หมายไม่ได้หมายความว่าไม่ได้ใช้เหล็กใหม่นะครับรถแปลงก็คือใช้เหล็กส่วนไหนที่มันยังใช้ได้ ก็ใช้ส่วนไหนที่มันผุมันพังมันหัก มันขึ้นสนิมมันหมดอายุนะครับ อู่เขาก็ทำการแต่งเติมให้นะครับ ทำให้มันแข็งแรงนะครับ นะครับโอ้คุ้มนะเพื่อนๆผมว่าผมมองไปมองมาล้านสองเนาะ กระจกกระจกนี้ถ้าพูดถึงเราซื้อรถมาเราก็ใช้กระจกเก่าก็ได้นะครับแล้วเราก็ได้ได้ได้ท้ายใหม่อันนี้คือรวมไฟด้วยนะ รวมไฟ ได้แบบนี้เลยล้านสอง จ่ายมาล้านสองได้แบบนี้เลย กระจกเราใช้กระจกเดิมก็ได้ นะครับแอร์ก็ใช้แอร์เก่าก็ได้อันนี้หมายถึงว่าถ้าเราซื้อรถมือสองมาแล้วมันมีแอร์เก่าอยู่แล้วถูกไหม มี มีกระจกอยู่แล้วถูกไหมครับนะครับ อ่า แต่เราได้งานภายในสวยขนาดนี้นะครับ ก็ถือว่าสวยงาม สวยงามสวยงาม โอเคครับเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้ถ้าใครสนใจแปลงทรงตามนี้นะครับโทรมาหา อู่พี่บอยจัดหนักนะอยู่ที่บ้านโป่งนะครับ แล้วก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆที่กำลังตัดสินใจ นะครับซื้อขายรถหรือกำลัง หาข้อมูลนะหาข้อมูลในการปรับปรุงตัวถังหรือ หาข้อมูลในการ แต่งเติมหาอู่อยู่นะครับ ก็ดูคลิปอาร์มาซิ่งแล้วก็ นะอย่าลืมบอกพี่บอยด้วยเออดูมาจากอาร์มาซิ่งนะ ให้มีกำลังใจหน่อยนะครับ ผมเชื่อว่ามีเถ้าแก่มีพี่ๆที่เล่นรถเนี่ยหลายๆคนก็ กำลังตัดสินใจ คนที่เล่นประกอบก็จะมาย้ายมาเล่นรถห้าง คนที่มีรถทรงใบไม้ก็จะพัฒนามาเล่นยูโร นะครับ มันก็คือการพัฒนาทางธุรกิจนั่นแหละครับผม ลองดูกันเอาครับ นะครับนี่สปอยเลอร์ก็สวยนะด้านบน สวยมาก โอเคครับ ถ้าผิดพลาดประการใดพูดผิดหรือ เอ่ออะไรยังไงก็อาร์มบัสซิ่งก็ขอโทษขออภัยด้วยด้วยนะ ไม่มีเจตนาอื่นใดแค่อยากจะถ่ายทอดให้เพื่อนๆได้เห็นถึงความทันสมัยความ พัฒนาของวงการรถบัสสามสิบเรานะครับ ไม่ได้มีเจตนาจะไปเบียดเบียนอะไรยังไงใคร โอเคครับ ขอบคุณมากครับเพื่อนๆ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ ขอบคุณครับ